สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่าครับ กับช่อง
มะปรางแฟมิลี่แชนแนล
ฝากท่านผู้ชมหน่อย เอา บอกท่านผู้ชมเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วย
โอเค ขอบคุณครับผม มาแซ่บๆ นำกันครับ วันนี้ก็ได้มี อันนี้ตำ เขาว่าเอิ้นตำนรกแตก
ไม่ได้กิน
แล้วก็จะมีไอ้ อันนี้มีผัก พวกผักไอ้ อันนี้ผักกระเฉดน้ำเนาะ
ผักกระเฉด
กระเฉดน้ำ แล้วก็จะมี
มี
บักไส้
ใส่
มะระ
มะระขี้นก
แล้วก็ทอดไข่ครับผมนะ แซ่บๆ แล้วกันครับผม อ่ะ กินได้
ไม่กล้ากินนะ
ไม่เผ็ด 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 กินเลย
มั่นใจ
เออ เดี๋ยวเราก็จะชิมให้ดูก่อน เผ็ดนิดหน่อย
เอาขึ้น
เพิ่นว่าใส่ให้หมดทุกอย่างกันครับเนี่ย มีตีนไก่ มีกุ้ง มีปลาหมึก หอย
ปู
ปูก็มี สดคำใหญ่ๆ บาดเด้อ
ไม่มีปลา มีปลาหมึกไหม
เอาไหม
มีนะอันแค่ครบเหลือปลาค่ะ
กิน
แล้วก็
สดเอา สดเอา
เอาปู
อื้อหือ บักไส้น้อยครับ
ฉันก็กินมะระขี้นก มันเอาก้าง กินตรงอื่นแต่ชอบกินก้างของปู
ฝนตกทุกวันมีแต่เฉดน้ำ
อะไรนะ
ฝนตกทุกวัน เออ ก็เฉดน้ำสิ
ปูอะไร ได้ละ เอ๊ะ จิ้มทำไมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง
แสดงว่ามันมีมันนี่แหละ เดี๋ยวพ่อก็ซด ขอซดตัวหนึ่ง ซดเป็นตัวเลยครับ ปากหนาหน่อย
หมดแล้ว หมดแล้ว มันเยอะ มันตัวเล็กแต่มันเยอะนะคะ แต่มันเป็นตั้งแต่ตั้งนานแล้ว
อืม
มันเจ็บไปทั้งหัวใจทำลายจิตใจ โห เราจะมาดูนะคะว่าตอนนี้ มีมันเยอะไหม หางไม่แหลมเลยตื้อๆประมาณนี้โอ้ เป็นโอ้ ไปทางนี้แล้วกัน โอ้ย
ข้าวเหนียวกับทอดไข่เข้ากันดีเพราะยังครับ
มีเยอะ ตอนนี้มีเยอะ เราใช้ตรงนี้โอ้โหเอาผมอย่างยาว ก็เอาว่าผมหนูยาวเหมือนอะไร นี่คืออะไรอ่ะ สีดำ
ไม่กินหรอก
อืม
สีดำๆนี่คืออะไร
อยู่ครับ
อืม ซ้อมเลยเหรอ
ต้องเอา
ไม่เอา
อร่อยเลยเนาะ
อร่อย
พริกเม็ด
อร่อยที่ข้าว
ฮะ
อร่อยที่ข้าว
เผ็ดเด็ด เผ็ดแล้วอยู่โรงเรียนที่กินเผ็ดกว่านี้ที่กินได้
อืม
มันยังไงมันสดเกินอ่ะ
อืม
มันสดเกิน มันไม่หวานนะ ลื่นจะลื่นลงคอกินน้ำไปก่อน แล้วพ่อรู้ได้ไงที่โรงเรียนหนูกินเผ็ดกว่านี้
อืม
กูหมดแล้วเหรอ
กุ้งปลากุ้งอีกไหม
ตัวกุ้งอะ
เพราะกุ้งอร่อยกว่า
กุ้งหมดแล้ว
ปูเขาให้น้อย
ก็พ่อกินไปตัวหนึ่งเขาให้สามสี่ตัวไม่ได้หรอ
หากินแต่กุ้ง
ฝนตกเบิดมือครับนี่นะ ทั้งวันที่น้องตกบนนอกครับ พริก มันไม่เผ็ด
หนึ่งตัว
ไหวแล้วข้าวเหนียว
แต่จะมีแมวตัวนี้นะคะที่มากวนใจเราตอนเรากินข้าว
กินมาไหนก็ลอง ไปไหนแล้วลูก
มันกำลังท้อง
กำลังโตค่ะไม่ใช่กำลังโตสิ ถ้าเป็นวัยรุ่นก็ท้องละ วัยอะไรอ่ะ กาฟิวอ่ะ
มันท้องแล้ววัยรุ่นนั่นน่ะ พริกแห้งเป็นใส่พริกแห้งให้ครับบันเนี่ย
อืม
ไม่เอา
ร้องแต่หาตัวไม่เจอ โผล่มาแล้วค่ะ ร้องหาตัวไม่เจอ ไม่กินก็ได้ ไม่กระถิ่น
อือ ผักกระเฉดน้ำกรอบที่ดีครับ อือฮะ
หุงข้าวก่อนหุงข้าว
เจอไอ้
พริกแห้ง
พริกแห้งก็ยังเผ็ดเลยครับ อืม
แล้วพ่อจะทนทำไมอ่ะ อร่อยใช่ไหม
อืม
อร่อยกว่าอีก
เดี๋ยวทำ อะไรอ่ะ
น้
น้ำก็ยังไม่น้ำก็เหมือนมีชีวิตนะคะ
ำนี่จ้ะกุ้งอีกเอากุ้งไหมคะ
ไม่ น้ำปูก็พอ
ส้มตำนรกแตก
ฮะ
ส้มตำนรกแตก
นรกแตกจริง ดีแค่ไหนแล้วท้องไม่แตก มันไม่ นรกแตกจริงค่ะ
หมดแล้วมั้ง
อร่อยแน่ๆก็พ่อเป็นคนที่กินอร่อยงั้น เข้าไป 2 เม็ดค่ะ พริกแห้งหมดแล้วเหรอ โอ้ยเหรอเรากินอยากกินแล้วก็ขิงอ่ะ เอาอีกไหม
พอก่อน
เอาไว้ที่จานนะจ๊ะจะตักเมื่อไหร่พร้อม เสิร์ฟ เรามีบริการเสิร์ฟป้อนพริกนะคะ ส่วนเราก็ เสิร์ฟพริก ให้ ป๊าป้าหรือพ่อเรานั่นเอง
เลือกครับผม
มากินข้าวนำกันนะคะ
เอาข้าวมาหน่อย
ฮะ หมดแล้วเหรอ
เออเพื่อจะได้
โอ้โห
ไม่ใช่จะกินแบบนี้
นี่นะคะเสิร์ฟบริการเราจะเสิร์ฟบริการอย่างดีเลย
เออ
นรก เผ็ด
กินพริกแห้ง
เสิร์ฟบริการอย่างดีนะคะอันนี้หน่อไม้ใช่ไหม
ครับ ตักพริกใส่กันกินครับผม
เราจะพริกโอ้ยพริกร่อนเลย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง อร่อยบอกแล้วมันอร่อย หน้าแดงแล้ว ตอนนี้นะคะ พ่อหน้าแดงแล้ว แดงมาก เอาน้ำไหม
อ๋อไม่กินนะ
เผ็ดมันนรกแตกอ่ะ อันนี้ถือว่าสื่อสารนะคะ
กินเลยพ่อไม่กิน
ฝากก่อน พ่อหนูจะเอากระถินก่อนกระถินไม่ติดอ่ะ
อร่อยอยู่เนาะ
อืมอร่อย
เดี๋ยวกินเยอะ
พี่อ่ะเนี่ยกุ้งเนี่ยพี่เอา
ไว้นั่นก่อน
ได้หลายเติบอยู่
นรกแตกจริง
สุดยอด
นรกแตกมาก คิดดูค่ะแค่พริกก็นรกแตกแล้ว น่ากิน ทำไมพริกติดอ่ะ
เห็นไหม เอาจังซั่นส่ำนี้แล้วครับผม พ้อกันคลิปหน้า จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อผม ขอบคุณครับ